สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมกันนะครับ วันนี้ก็จะสอนการดูเนื้อหาของพระ ที่เกิดจากการแตกหักนะครับ การเรียนรู้ตรงนี้จะสร้าง ความมั่นใจให้กับทุกท่านได้ชัดเจนที่สุดนะครับ เพราะว่าพระที่ แตกหักชำรุดเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อข้างในจะมีลักษณะ เป็นพระที่มีมวลสาร แต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยพระที่แตกหัก นะครับ เขาจะไม่มีมวลสารจะเป็นเหมือนเนื้อปูนปลาสเตอร์ธรรมดานะครับ ก็คือไม่มีผงหรือว่าไม่มีมวลสารใดๆปรากฏและเนื้อของพระก็จะมีลักษณะเป็น โซนเดียวกันหมดนะครับ ทีนี้ผมตั้งหน้าพระให้ทุกคนดูนะครับว่าพระแต่ละองค์เนี่ยองค์นี้เนี่ยครับหักครึ่งกลางนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูอันนี้สามองค์นี้เนี่ยเป็นพระผิวเดิมๆที่เอ่อเก็บมาฝ่าหกสิบหกปีแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยชำรุดแตกหักตรงบริเวณนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนศึกษานะครับ ส่วนพระองค์นี้ก็จะเป็นพระกุบ่อมนนะครับ อันนี้กุบ่อมนกุบ่อน้ำมนต์นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยกุบ่อมนเช่นกันส่วนสามองค์นี้นะครับ เป็นกุเจดีย์ใหญ่ฝั่งวัดใหม่อมตรสนะครับ ทีนี้การเรียนรู้เนี่ยผมก็จะแนะนำสอนวิธีการดูพระแต่ละองค์ แล้วก็วิธีใช้ผู้กันเนี่ย ค่อยๆปัดเอาคราบพวกนี้ออกนะครับซึ่งคราบพวกนี้นะครับวิธีการปัดหรือว่าวิธีการทำความสะอาดเนี่ย เราก็เหมือนกับนักโบราณคดีนะครับ เราก็ค่อยๆปัดดูเพราะว่าคราบกุที่เป็นของแท้ส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นฝุ่น นะครับ จะไม่มีลักษณะเปียกชื้นแฉะหรือเป็นของเหลวนะครับ เป็นคราบที่สามารถที่จะปัดเอาฝุ่นออกได้โดยไม่ยากนะครับ สิ่งที่ปัดไม่ออกก็เป็นคราบแข็งๆซึ่งเกิดจากคราบของเอ่อน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่อยู่ในเอ่อ องค์พระที่เขาคายความชื้นดัน ตัวเองขึ้นมาจากด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาดูสภาพเดิมๆของเขาผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระที่มีคราบกุ เดิมๆ เขาก็จะมีสีลักษณะเป็นสี แห้งๆแบบนี้ อันนี้คือคราบเดิมที่ยังไม่ได้ล้างเห็นไหมฮะ อันนี้คือคราบที่ เรายังไม่ปัดยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ คือเก็บมาตั้งแต่สมัย รุ่นปู่แล้วนะครับ พระพวกนี้เนี่ยเขาเก็บมา เก็บรักษามายาวนานนะครับ เราก็ไปขอ เอ่อ บูชาท่านมานะครับ ก็ พระพวกนี้ราคาก็ หลายหมื่นบาทอยู่นะครับ อันนี้ก็คือการใช้แปรงพู่กันเนี่ยค่อยๆ ปัดทำความสะอาดเห็นไหมมันจะมีฝุ่น ของพระเนี่ยออกมาให้เราเห็น ดูที่มือผมก็ได้นะครับฝุ่นเนี่ยเขาจะร่วงออกมาแต่พระพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเอ่อถ้าจะให้ออกจริงๆเนี่ยมันต้องเอาไปล้างน้ำนะครับแต่ถ้าใช้อย่างเงี้ยปัดก็ออก นะครับอันนี้คือปัดให้ทุกคนดูเป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นการเรียนรู้ ธรรมชาติของพระเขา นะครับว่าคราบพวกนี้ มันไม่ใช่คราบที่เกิดจากการทำ นะครับเป็นคราบที่เกิดจาก ธรรมชาติและกาลเวลา นะครับ อันนี้คือเห็นไหมฮะฝุ่นละเอียดจะติดอยู่ที่บริเวณนิ้วของผมเห็นไหมฮะ ตรงนี้คือจุดสำคัญทีนี้เรามาลง กล้องดู เราก็จะเห็นคราบแห้งๆเนี่ยเขาก็ยังติดอยู่ นะครับเป็นจุดเป็นก้อนเป็นลักษณะ แบบนี้ ทุกคนลองศึกษาแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าทุกคนมีคราบกุ ในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือคราบที่เราปัดออกมา มันก็จะเป็นเม็ดฝุ่นแห้งๆแบบนี้ เห็นไหมฮะอันนี้คือคราบ ที่เราปัด อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ อันนี้เป็นคราบที่เราล้างแล้ว นะครับล้างขัดด้วย ด้วยแปรงสีฟัน นะครับผิวก็จะเปิดตรงบริเวณนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเราขัด ขัดแล้วบางส่วนคราบพวกนี้มันก็จะไม่ออกส่วนพระอันนี้เนี่ยผมทำหล่น เห็นไหมเนื้อในเขาเป็นหินอ่อนไปละ อันนี้คือเนื้อของ ของแท้เลยเนื้อในที่ของแท้ถ้าเป็นฝั่ง กูเจดีย์ใหญ่ฝั่งวัดใหม่เนี่ยเนื้อเขาจะละเอียดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งกุบ่อน้ำมนต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบในลักษณะแบบนี้เป็นคราบซ้อนคราบอยู่ มันจะมีคราบเอ่อ เริ่มแรกเนี่ยเป็นคราบสีน้ำตาลจับอยู่ที่ผิวของพระแล้วก็จะมีคราบเป็น คราบอีกชั้นหนึ่งคุมคราบสีน้ำตาลนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นคราบซ้อนคราบกันอยู่เพราะว่าการเกิดคราบกูเนี่ยเขาจะเกิดแบบทับซ้อนกันนะครับเขาไม่ได้เกิดเอ่อทีเดียวพร้อมกัน ทีนี้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพระที่ผมเคย แบ่งให้บูชาไปแล้วนะครับอันนี้ก็ ทำหล่น นะครับทำหล่น หักเหมือนก็ท่านต้องการให้เราเอามาศึกษาหรือว่าอะไรอันนี้เจตนา เราก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้พอหักแล้วเนี่ย เราก็เลยถือโอกาสนะครับเอามาให้ทุกคนศึกษามวลสารตรงนี้เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อมวลสารเขาเรียกเป็นคก แรกๆหรือถ้าเรียกเป็น ชุด หัวพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นหัวพระที่ ชั้นหนึ่ง เห็นไหมฮะอันนี้คือเนื้อที่เขามีการหักชำรุด เนื้อในเขาจะเห็นมวลสารชัดเจนเราจะเห็นจุดขาวๆอยู่ในเนื้อขาวแล้วก็จะเห็นเม็ดเทา นะครับแล้วก็เห็นเนื้อของพระเนี่ยเขาจะมีลักษณะเริ่มใสแล้วก็ดูที่ เปลือกผิวนะครับเปลือกผิวเขาจะมีลักษณะเป็นชั้น layer บางๆนะครับ อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะมีเปลือกผิวสีเข้มๆเนี่ยวิ่งเป็น เป็นขอบ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงกล้องให้ทุกคนดู จุดเนี้ยเป็นจุดชี้ชัดได้เพราะว่าของปลอมพวกนี้นะครับ เขาไม่สามารถที่จะทำ เอ่อเลียนแบบได้เห็นไหมฮะอันนี้สีเข้มๆที่อยู่ตรงขอบเห็นไหมฮะ ขอบตรงนี้เกิดจากอากาศนะครับอากาศที่เขาความชื้นที่เขาซึมลงไปในเนื้อแต่ซึมเข้าไปในเนื้อไม่ได้ นะครับ อันนี้คือลักษณะธรรมชาติของพระอันนี้คือพิมพ์ด้านนอกผิวด้านนอกเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ พิมพ์เส้นด้าย แขนรีนะครับผมก็จะเรียกว่าแขนรีมันมีทั้งแขนกลมและแขนรีองค์นี้จะใหญ่เท่ากับพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ ขนาดของเขา ใครที่พลาดเช่าไม่ไม่ได้เช่าองค์นี้ไปก็ขอแสดงความ เอ่อเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าคุณพลาดของดีไป อย่างน่าเสียดายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันด้านหลังดูจากภายนอกเนี่ยดูเหมือนเป็น ผิวธรรมดาทั่วไปนะครับแต่พอท่านแตกหักชำรุดแล้วเห็นไหมฮะเราจะเห็นมวลสารและเนื้อของเขาจะออกขาวอมเขียว ที่เป็นที่มาของเนื้อก้านมะลินะครับอันนี้แค่เป็น ออเดิร์ฟนะครับน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะครับคุณยังเจอพระที่มีธรรมชาติแบบนี้อีกเยอะนะครับอันนี้กูบอมนเป็นพิมพ์ใหญ่ฝังกติยาวนะครับพระหักหายไปเลย เห็นไหมฮะ ผมหาส่วนบน <coughs> ก็ยัง ยังไม่ได้เอ่อเอามาครบทั้งส่วนแต่เอามาส่วนนี้อย่างเดียวนี่ก็ถือว่า เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเขาจะมีลักษณะ ธรรมชาติของเขานะครับ ดูแบบง่ายๆ เนื้อของเขาจะมีลักษณะ แกร่ง นะครับจะมีลักษณะแกร่งแล้วเขาก็จะสะท้อนแสง เพราะว่าเขามีตัวแคมไซต์นะครับที่ผมจะเรียกเป็น ซิลิคอนหรือซิลิก้านะครับคือเขาจะแปรสภาพเป็นแก้วถ้าเก็บไว้นานกว่านี้นะครับเขาก็จะเป็นผลึกแก้ว ใส เหมือนกับพระธาตุนะครับอันนี้คือพระสมเด็จ ที่ทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้นะครับผิวเนื้อหาเป็นลักษณะแบบนี้จำผิวไว้นะครับเราไม่ต้องไปจำเนื้อในถ้าเราจำผิวแบบนี้ไว้เนี่ยเนื้อในจะเหมือนกัน แบบพระหักองค์นี้เช่นเดียวกันนะครับประสบการณ์จะสอนเรา ให้เข้าใจและเราไม่จำเป็นจะต้องไปหักพระแบบที่ ผมเอามาให้ดูนะครับพระอันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาจะหักท่านนะครับท่านหักของท่านเองท่านหล่น ลงมาจากพื้นนะครับ เราก็เลยเอาถือโอกาสเนี่ยมาเอามาศึกษาเผยแพร่ความรู้ให้ทุกคนได้เอ่อเรียนรู้กันจะได้หูตาสว่างสักทีนะครับว่าเล่นพระเราต้องเชื่อตา ตัวเราเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับความสูงเนี่ยประมาณสี่เซนนะครับภาพนี้ถือว่าสูง มีความสูงมากแล้วก็ความกว้างประมาณยี่สิบห้า ประมาณยี่สิบห้านะครับโดย ประมาณนะครับเนื้อในเนี่ยเอ่อเนื้อผิวลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจำผิวไว้ จำคราบสีน้ำตาลแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็จำพิมพ์ในลักษณะแบบนี้ไว้นะครับและเนื้อในเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะว่าพระเนี่ยเนื้อเขาแก่งเขาสร้างก่อนเอ่อ เขาสร้างก่อนพระ สมเด็จ สี่องค์นี้ด้วยซ้ำนะครับ รู้จากตรงไหนนะครับก็รู้จากที่เอ่อเนื้อที่เขาแตกชำรุดเห็นไหมฮะ เราจะเห็นเนื้อขาวอมเขียวแล้วครับแล้วก็จะเห็นจุดขาวในเนื้อขาวแล้วก็มีผงกากดำนะครับมันจะมีเม็ดเทาขาวเทาเม็ดขาวขุ่นเม็ดขาวใสมีปรากฏให้เราเห็น คือตรงนี้ถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจกับพระที่ เนื้อหาของเขานะครับเราก็จะรู้ได้อันนี้คือพระที่หักเป็นพิมพ์ใหญ่สังกติยาว นะครับก็จำผิวแบบนี้ไว้ผิวแบบนี้นะครับเนื้อเขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อแก่งแปรสภาพเป็นหินไปแล้วนะครับ อันนี้คือเนื้อ ด้านในเห็นไหมฮะอันนี้คือง่ายๆเรียนรู้แค่นี้เท่านั้นเองผมก็เรียนรู้จากตรงนี้นะครับเรียนรู้จากพระหัก นะครับพอพอเรียนรู้จากหัก พระหักเราจำผิวเขาไว้เลยผมจะจำผิวพระแบบนี้ไว้จนติดตาแล้วคือถ้าเราหลับตานึกภาพเนี่ยเราจะนึกภาพออกเวลาเราไปเจอพระเราก็จะ ได้พระสมเด็จมาแบบ มีความรู้นะครับแต่คนไม่มีความรู้เนี่ยก็จะซื้อพระด้วย ด้วยหูนะครับคือฟังเขาพูดฟังเขาเล่านะครับฟังเขาบรรยายหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ทุกคนก็จะเชื่อแต่ทุกคนไม่รู้หรอกครับคือดูไม่เป็น พูดง่ายๆก็คือดูไม่เป็นนะครับก็ยังมีความเข้าใจ ในพระสมเด็จอยู่ว่าพระ พวกนี้นะครับจะต้องมี ลักษณะแบบนี้วงการต้องยอมรับพระแท้ต้องขายได้หรือว่าอะไรนะครับเราเล่นพระพระจริงๆพระขายได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระแท้พระปลอมขึ้นอยู่กับคนขายนะครับว่าเขาจะสามารถชักจูงคุณได้ ในระดับไหนถ้าเขารู้ว่าพระองค์นี้ปลอมคุณก็ขายคนเดิมไม่ได้นะครับคุณก็ต้องไปหาขายคนที่เขาไม่รู้ ต่อๆกันไปนะครับพอเขารู้ความจริงแล้วเนี่ยต่อไปคุณก็จะขายไม่ได้เพราะว่าพระของคุณมันไม่ใช่พระแท้ ตามที่เขาเอ่อต้องการนะครับ อันนี้คือเนื้อของพระเห็นไหมฮะ เราก็จะดูจาก ธรรมชาติของเขา พระพวกนี้ของแบบนี้นะครับ เนื้อในแบบนี้มันไม่มีใครทำปลอมได้หรอกครับ ผมกล้า ท้าทุกท่านเลยนะครับ ใครบอกว่าปลอมหรือว่าอะไรพวกนี้มาพิสูจน์นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีใครกล้าพิสูจน์และไอ้คนที่พูด แบบไม่มีความรู้เนี่ย ส่วนใหญ่ พูดไปลักษณะแบบว่า สนุกปากนะครับ แต่จริงๆเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ค่อยมีใครกล้าหรอกนะครับ อันนี้ก็เรียนรู้กันแบบ ง่ายๆนะครับ สิบสาม นาทีแห่ง ความรู้นะครับ สิบสาม นาทีทองที่ทุกคนพอรู้ตรงนี้แล้วนะครับ ผมมองว่าทุกคนจะเปลี่ยน วิธีการคิดใหม่ วิธีการ ศึกษาพระใหม่นะครับ วันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ